ตำนานผีวันนี้จะเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่ได้รับคาถาจากผีแล้วเอาไปใช้ประโยชน์จนชีวิตดีขึ้น เรื่องมีอยู่ว่า เด็กชายคนหนึ่งชื่อหมอนกิ่ว เขาขึ้นชื่อเรื่องความเกียจคร้าน ไม่เคยช่วยงานพ่อแม่ ชอบนอนมากกว่า วันหนึ่งหมอนกิ่วไปหาปลากับเพื่อนๆสองคนชื่อไอ้จ้อนกับไอ้โก เมื่อไปถึงริมน้ำ ไอ้จ้อนและไอ้โกก็ลงมือหาปลาอย่างขมักเขม้น แต่หมอนกิ่วกลับนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ เพื่อนทั้งสองพยายามปลุกหมอนกิ่วให้ช่วยหาปลา แต่หมอนกิ่วก็ไม่ยอมตื่น สุดท้าย ไอ้จ้อนและไอ้โกก็หาปลาเสร็จและตัดสินใจกลับบ้าน เมื่อหมอนกิ่วตื่นขึ้นมา พบว่าเพื่อนทั้งสองคนกลับไปแล้ว มองไปรอบๆ เห็นแต่ปลาตัวเล็กๆที่เพื่อนเก็บไปไม่หมด จึงเก็บเอาไว้หวังเอากลับไปกินที่บ้าน ในขณะที่เดินกลับบ้านเขามองเห็นกองไฟอยู่ข้างทางและรู้สึกหิว จึงนำปลาที่เก็บไว้ออกมาไปเผากิน โดยไม่รู้ว่ากองไฟที่เห็นเป็นไฟเผาศพ ทันใดนั้นศพที่ถูกเผาได้กลิ่นหอมๆของปลาย่าง จึงเอื้อมมือไปหยิบปลา หมอนกิ่วตกใจกลัวแต่ก็รู้สึกโมโหมากกว่า รีบคว้ามือศพไว้แน่นและขู่ว่าจะตัดมือศพให้ขาด มันกลัวว่าสภาพร่างกายของตนจะอยู่ไม่ครบจึงขอร้องหมอนกิ่วว่า เจ้าอย่าทำร้ายข้าเลย ถ้าร่างกายของข้าไม่ครบก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด หมอนกิ่วจึงพูดขึ้นว่า เจ้าจะต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนข้าถึงจะยอมปล่อย ศพจึงพูดขึ้นว่า ตัวข้าไม่มีอะไรที่จะให้เจ้านอกจากคาถาตด ที่เคยจะให้กับคนอื่นแต่ไม่มีใครเอา ถ้าท่องคาถานี้แล้วคนที่พูดกับเจ้าจะตด พูดหนึ่งคำจะต้องตดหนึ่งปูดจนกว่าเจ้าจะบอกให้หยุด ผีสอนคาถาตดให้หมอนกิ่ว เขาจึงยอมปล่อยมือและเดินกลับบ้านไป เมื่อถึงบ้าน พ่อของเขาก็ดุด่าจนแทบตั้งตัวไม่ติด เนื่องจากเขาไม่มีปลากลับมาสักตัว หมอนกิ่วอยากจะลองคาถาจึงทำการท่องคาถา พ่อด่าคำไหนก็ตดออกมาทุกคำ จนพ่อโมโหจึงไล่หมอนกิ่วออกจากบ้านไป เขาเดินออกจากบ้านเร่ร่อนไปจนถึงเมืองเมืองหนึ่งและอาศัยอยู่ที่นั่น ต่อมามีพ่อค้าต่างเมืองมาท้าประลองกับเจ้าเมืองว่า ฝ่ายไหนจะท่องกลอนได้ดีกว่ากัน ถ้าพ่อค้าเป็นฝ่ายชนะเจ้าเมืองจะต้องยกเมืองให้กับพ่อค้า แต่ถ้าพ่อค้าแพ้จะต้องยกสินค้าทั้งหมดให้กับเจ้าเมือง เจ้าเมืองกังวลมากที่หาคนมาแข่งไม่ได้ ในที่สุดพระเอกหมอนกิ่วก็อาสาเข้าแข่งขัน พอถึงวันแข่งขันพ่อค้ากับหมอนกิ่วก็นั่งประจันหน้ากัน หมอนกิ่วก็แต่งกลอนง่ายๆแล้วอ่านให้พ่อค้าฟัง ฝ่ายพ่อค้าได้ฟังกลอนของหมอนกิ่ว ก็ระเบิดเสียหัวเราะแล้วพูดขึ้นว่า กลอนที่เจ้าแต่งมันเป็นแค่กลอนที่เด็กๆเล่นกัน ยังไงแกต้องแพ้แน่ๆ หมอนกิ่วได้ยินดังนั้นก็นึกโมโห จึงท่องคาถาตดแล้วบอกให้พ่อค้าท่องกลอนให้ตนฟัง ฝ่ายพ่อค้าซึ่งเป็นนักแต่งกลอน และได้แอบแต่งกลอนไว้หลายบท ก็เริ่มท่องกลอนให้หมอนกิ่วฟัง แต่อนิจจา ท่องกลอนคำแรกพ่อค้าก็ตดออกมาหนึ่งปูด ตอนแรกพ่อค้านึกว่าท้องเสีย จะรีบท่องให้เสร็จเสร็จ จึงท่องกลอนไปหลายคำ ทำให้พ่อค้าตดจนไม่สามารถหยุดตดได้ พ่อค้าตดไม่หยุดจนขี้ไหลเลอะกางเกง หมอนกิ่วจึงบอกให้พ่อค้ายอมแพ้ แล้วจะท่องคาถาให้หยุด ในที่สุดพ่อค้าก็ยอมแพ้และยอมยกสินค้าทั้งหมดให้แก่เจ้าเมืองไป ด้วยความดีความชอบ หมอนกิ่วจึงได้รับรางวัลแต่งงานกับลูกสาวเจ้าเมืองและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้จะเกียจคร้านแค่ไหนก็อาจมีโอกาสได้ดี หากรู้จักใช้ไหวพริบ และที่สำคัญคืออย่าดูถูกคนอื่น เพราะคนเรามีความสามารถที่แตกต่างกัน